นี่เด็ดตัวนึงเดี๋ยวเจ๊ครูว่านี่นี่เอาอยู่บ่นี่
ตัวใหญ่แห้งเลยค่ะ
เอาไฟจ่องไว้นะจับปุ๊บ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมือนี้เนาะค่ะเนาะนาตีเอ็มซีสิบห้าพ่อแม่พี่น้องไปไต่เขียดค่ะ เพื่อประทังชีวิตช่วงยุคโควิด สิบเก้า ค่ะพี่น้องนะคะ
ตอนนี้เขาอยู่ไสครับ
ตอนนี้เฮาอยู่อ่าทงหน้าค่ะ อยู่อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องนะคะ
เขียนอีหยังครับสี่สิไปไต่มื้อนี้
เขียดโม่ค่ะ
เขียดโมกับเขียดตะนา
นี่ เขียดโม่กับเขียดจะหน้าค่ะพี่น้อง
ตอนนี้คือ
อันนี้คือแลนคูบได้ซ้ำนี่ก่อนนะคะ
จะไปมกว่ามืออื่น
เนี่ย เอาไปมกค่ะมืออื่น
ตั้งเมนูไว้ว่าจังไดก็
ตั้งเมนูไว้คือสิเอาไปมกค่ะ
<laughs>
นี่บ่ฮู้ว่าสิได้จักมกนะคะ
เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับวันนี้พบกับนัตตี้กับน้องข้าวตูนะครับ
ไปค่ะ
เบิ่งสุดเบิ่งสุดมาหาเขียดมาแต่ละคนไหมเบิ่งผู้ผู้สุดมาหาเขียด
ไปคิดก่อนนะคะ
โอ้ยสุดมาหาเขียด
ขอบคุณค่ะไปคิดก่อนนะคะ
เขียดจะหน้านะครับ วิธีการหากับว่ายาก หาอยู่ที่หมองเป็นไทยแล้วนะครับ
เพิ่นว่านเขาแล้วได้ดิพี่น้อง
นี่นี่ตัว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 
เพิ่นว่านเขาแล้ว
ให้บอแมน
ไอ้เอื้อเอื้อนาทีเดียวเลย
บอแมน อาจสิมืดแน่นะครับ เพราะว่ามันเป็นกลางคืน
ให้นี่คือเปียกแท้
นี่นี่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่จับบ่ยากนะครับปึ๊บนี่นี่ครับใส่ละนี่ตัวนี้หน่อยเขาก็ค่อยผสมกันไปเรื่อยนะครับนี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่นี่ตัวใหญ่
ก็เด็กก็เนี่ยเห็นไหม
นี่เห็นบ่ครับหาบ่ยากเด้นี่คู่เบาคู่เบาเขาก็ใส่ขวดไว้
พี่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 
นี่ตัวนี้น้อยนี่นี่ครับนี่นี่ปึ๊บ <laughs> หาบ่ยากนะครับ
ใช่ไหมเขาตีหาอย่าง
มันจะนี่นี่นี่ตัวบางแง่นึงเจ๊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 นี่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 นะอยู่มองไฟเขาลงนี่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 นะคุบคุบ <laughs> ตัวนี้เป็นกิจกรรมหลังเลิกงานนะครับ พากันออกมาทงไห้ทงนานี่เด้ตัวนึงนี่เด้ตัวนึงเขาไฟจ่องไว้นะจับปุ๊บนี่เด้ตัวนึงเจ๊ไหนเห็นบ่น่ะนั่นเด้มองไฟเขาลงไงนั่นละคุบโอ้ยเห็นอยู่บ่นี่นั่นเด้ <laughs> โอ้จะเป็นเร่งคักนี่เด้นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยสิไปใส่สิไปใส่
ก็เลยอีแม่งใหม่ห้าขวบ
นี่เด้เด้มันหลายแห่งเลยนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะนี่เขียนโมหน่อย เขามาไต่อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ มองที่เพิ่นเฮ็ดกำลังสิเฮ็ดหน้านะครับ เป็นพื้นที่ที่ เพิ่นไถว่านเขาแล้วนะครับ มันก็เลย เขียดมันก็เลยออกมาหลายนะครับ นี่เด็ดตัวนึง เดี๋ยวเจ๊ครบเอานี่นี่เอาไปบ่นี่ ตบแง่นี่ นี่ดิ
เจเจมาเอาเลย
ครบ
ไหน
นี่ดิ ครบ ต้องใส่สายตาหลายเติบนะครับ นี่เดี๋ยวตัวนึง มันสิบ่ไปใส่นะเพราะว่ามันสิฟังไฟ เนี่ย หยุดหยุดหยุด หยุด สิเต้นไปใส่ ข้างกันนะสองตัว
วันนี้ฉันใส่เสื้อเธอมาด้วยนะ
นี่สามตัว สามตัว หยุด เอาสิเต้นไปใส่เดี๋ยวนี้ นี่เด้อเจ๊ นี่ดินี่ เห็นแล้ว เอาหัวโทรศัพท์ไต่ก็ได้บัดนี้ <laughs> เอาหัวไฟโทรศัพท์ไต่เอา นี่เดี๋ยวเอาไปเจ๊คุบมันเลย คุบมัน นี่ดิไฟลงอยู่นี่หลังมันดำๆอยู่นะ เออ